สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเยี่ยมสวนอินทผลัมซึ่งเป็นสวนที่ ได้มาตรฐานที่สุดแล้วมีพันไม้แปลกๆพัน สีต่างๆมา ซึ่งตอนนี้ รออีก1 เดือนนะครับแต่ก่อนจะถึง1 เดือนดูลูกมันก่อนเลยครับเนี่ย นี่ครับเขาเรียกว่า ลูกอะไรก็ไม่รู้แดงแดง แต่ว่า มันคืออินทผลัมครับนี่ครับคนที่ ทำให้ อินทผลัมเป็นสีต่างๆเขาจะมีสีเหลืองสีส้มสีโอรสสี คนนี้เลยครับเป็นเจ้าผู้เชี่ยวชาญเรื่องอินทผลัม สวัสดีครับลุงนวย
ครับครับผม
เป็นยังไงปีนี้
ปีนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ คือว่า
เป็นเพราะ
อากาศไม่หนาวครับ
ไม่หนาวมันจะไม่ออกเหรอ
ครับไม่หนาวไม่ออกพอดีผมเปลี่ยนต้นใหม่ด้วยเปลี่ยนพันธุ์
แล้วทำไมไม่เหมือนคนละคนนี่หนาวหนาวยิ่งออกนะ
หนาวมันได้ความอบอุ่น
อ๋อ
<laughs>
มันได้ความอบอุ่น ลุงนวยดิแกเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดในย่านกำแพงแสนนี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จริงๆแล้วมันควรจะออกเต็มไปหมดเลยเนาะ
ครับครับ
แต่มันก็ออกจริงนะเนี่ยผมดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ออกต้นนิดเดียวเลยเนี่ยมันทำไมถึงอย่างนี้นะเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กออกลูกกันหมดเลยเนี่ย
<laughs>
ปลูกกี่เดือนเนี่ยลุง
13 เดือนครับ13 เดือนออกครับ
เอาจากต้นขนาดไหน
ต้นหน่อครับต้นหน่อ
ต้นหน่อ13 เดือนครับท่านผู้ชมครับแล้วอย่างนี้ไม่สนใจก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอินทผลัมเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดนะครับ รสชาตินี่หวานจริงๆ ตอนนี้ถ้าใครมาสวนแกนะครับ ไม่ต้องพกสตังค์มา <laughs> เพราะมันแก่ไม่จัดแกบอกใครมาก่อนกินไปเลยครับกินหยิบกินไปเลยใช่ไหมลุงนวย
ก็ตามสบายเลยครับ
กินเลย
กินเลยเต็มที่
โอ้ แล้วก็
<laughs> จะไม่ขาย
จะขายตอนไหน
ก็ยังอีกประมาณสักครึ่งเดือนหรือ20 วันอะไรเนี่ย
อีก20 วันมาพบกันที่สวนลุงนวยที่อยู่
บางเลน
กำแพงแสนบางเลนปักหมุดเลยครับว่า
สวนอินทผลัมลุงนวย
สวนอินทผลัมลุงนวยอีกประมาณ
อีกสัก2 อาทิตย์
อีก2 อาทิตย์ใครได้ใครไวใครได้นะครับรีบมานะครับแล้วคุณจะไม่เคยกินอินทผลัมที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่ผมฤทธิ์ลือชาพาเที่ยวพาชิมวันนี้พามาเยี่ยมสวนลุงนวยที่บางเลนกำแพงแสนสวัสดีครับ
ครับ ถ้าใครจะกินก็มาได้ครับประมาณครึ่งเดือน
โอเค
เชิญชมเที่ยวสวนได้เลย
โอเค
ครับสวัสดีครับครับ
โอเค ตอนนี้ลุงนวยก็ทำการตัดแล้วครับตัดเพื่อวันนี้จะเอาไปให้วันเกิดผู้หลักผู้ใหญ่เขานี่
บอย
เก็บเลยเก็บ
ระวังถือ
หยิบหยิบหยิบดูพวงนั้นต่อ
ตรงไหน
พวงไหนก็ที่มันมี
ตรงไหนดูพี่ดู
เนี่ยดูเลยพวงทางเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอา อินทผลัมไปฝากผู้ใหญ่ ที่เขามีวันเกิด ที่การบุรีครับลุพยารีสอร์ทอยู่ที่วังด้งนะครับเดี๋ยว จะเดินทางไป แวะตอนนี้แวะสวนลุงนวยก่อนซึ่งเป็นสวนอินทผลัมที่ ได้มาตรฐานที่สุดในบรรดา ที่ผมไม่เคยชิมมานะครับ สวนนี้เป็นสวนที่ ปลูกแบบ มีคุณภาพอะคุณภาพหวาน มีขนาดต้นใหญ่ๆนู้นนะครับแกโค่นทิ้งหมดเลยแล้วก็หาพันธุ์ใหม่ๆมาลุงรวยนี่ไง
ทีนี้มันดูแล้วเมื่อเช้า
นี่เลย บอยมาเอานี่ไป ต้นเล็กต้นน้อยออกหมดโอ้ยลุงเอ้ย
เอานี่ได้เลย
นี่เลย นี่นะครับ ไหนมาชิมสิ
สดสดครับสดสดจากต้นครับ
สดสดเลยจากต้นเลยเนี่ย
เป็นไงได้ไหม
โอเค ผ่าน
ประมาณสัก ถ้าแดดจะจัดนะ อีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าจะมีฝนได้
อีกอาทิตย์เดียวเนี่ยผมว่าจะน้ำตาลสู้ไม่ได้นะครับ
คนมา
ตอนนี้หวานแล้ว แต่วันนี้เราต้อง เอาไปฝากเขาต้องเอายังไงก็ต้องตัดไปก่อนนะครับ
นอนกลางวันลุงรวยมาอยู่ที่สวนแล้วเนี่ยธรรมดาพี่เนี่ยมันออกพรึบพรับหมดเลยนะเนี่ย ธรรมดาออกพรึบพรับหมดเลย
เลยเอาอีกอันนึง อันนี้เลย
ทีนี้เดี๋ยวจะมาให้อาจารย์พรุ่งนี้เช้า อาจารย์ที่วัด
ตาพวงอื่นให้เขาซื้อไปพวงอื่นให้เขาก่อน
นี่เขามาเจอแล้ววันนี้
มาพวงอื่น
เดี๋ยวดูนี่ดิ
ลุงหน่วยแกกำลังหาพวงที่ หวานหวาน มีที่ไหนแล้วต้นเล็กแค่นี้13 เดือนเนี่ยออกแล้ว กองกับพื้นเลยครับดูเลยครับ
เนี่ยได้
เอา ตัดมาเลย นี่ครับ โอ้ยอันนี้มีนิดเดียวลุง นิดเดียวเลยเนี่ย
หวาน
นี่ครับ
หวาน
อันนี้พันธุ์อะไรลุง
อาร์มเอสดาฮานครับ
อัม
อาร์มเอสดาฮาน
อาร์มเอสดาฮานเนี่ยลูกเป็นอย่างเงี้ย
ที่หนึ่งของ
เป็น ที่นิยมกันตอนนี้นะครับสายพันธุ์ MS ดาฮานนะครับ มาแล้วกัน สวนลุงนวยบางเลนถามใครรู้จักหมด ตอนนี้เราจะรีบเดินทางไปแล้ว ขอจบรายงาน ที่ สวนลุงนวย ก่อนนะครับ สวัสดีครับ